โอจะทำโต๊ะใส่กระถางปลูกผักสวยๆ ก็เริ่มกันที่โครงเหล็กก่อน เอาเหล็กที่ตัดมาแล้วต่อกัน ใช้เหล็กฉากเป็นตัวยึด และยิงด้วยสกรูปลายสว่าน ที่ต้องทำแบบนี้เพราะเชื่อมเหล็กเองไม่เป็น ใช้วิธีง่ายที่สุดและแข็งแรงใช้งานได้ ที่ทำโต๊ะผักแบบนี้เพิ่มอีก คือมีเศษไม้เศษเหล็กเหลือ และมีกระถางปลูกที่เอามาใช้ได้ ขนาดของโต๊ะผักจะยึดจากจำนวนกระถางเป็นหลัก ความสูงเท่ากับโต๊ะใหญ่ หกสิบห้า เซน ระดับนี้กำลังพอดีแต่ก็ยังต้องก้มอยู่ดี ส่วนตรงนี้เอาไม้มายึดเข้ากับโครงเหล็ก ไว้เป็นตัวค้ำที่ขอบกระถางผักของเรา คือที่ไม้เป็นส่วนๆแบบนี้ เพราะเหลือจากงานที่แล้ว เลยต้องตัดซอยแบ่งถึงจะเอามาใช้ประกอบได้ ตรงนี้จะใช้สกรูปลายสว่านแบบมีปีกช่วยคว้านเนื้อไม้ก่อนที่เจาะลงไปที่เหล็ก แล้วก็เอากระถางมาใส่ได้เลย กระถางไซส์เล็กขนาด ห้า นิ้ว ทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆ น่ารัก ใส่ลงไปได้พอดีกับขอบกระถางเลย เอาดินที่เตรียมมาใส่ลงกระถาง ให้ครบทุกกระถางใส่ให้เกือบเต็ม ตอนใส่ดินก็รู้สึกว่าที่ตักยังใหญ่กว่ากระถางอีก ส่วนดินที่หกเลอะเทอะก็หาอะไรมาปัดเพื่อความสวยงาม แถวแรกจะปลูกผักชีของเจียไตโรยโรยเมล็ดลงไปเลย โรยเผื่อไม่งอกด้วย กลบหน้าดินด้วยขุยมะพร้าวเพื่อเก็บความชื้น แถวสองจะปลูกต้นหอมแบ่ง โรยเมล็ดลงไปเลยไม่ต้องเยอะนะ เพราะงอกง่าย ขุยมะพร้าวปิดหน้าไว้เก็บความชื้น ตักน้ำใส่กระบวยมาลดให้เรียบร้อย และล้างดินที่ติดตามโต๊ะด้วย แล้วก็เดินออกไปแบบจุ้ยๆ